สวัสดีครับรายการใครใครก็เข้าครัวนะครับวันนี้ติจะมาสาธิตวิธีการทำเมนูแกงส้มมะละกอกับปลาหมึกยักษ์นะฮะก็เป็นด้วยความบังเอิญนะที่ วันนั้นเนี่ยกินพวกปลาหมึกยักษ์แล้วก็กินไม่หมดทานเก็บไว้ในตู้เย็นนะฮะเหลือไว้ในตู้เย็นทีนี้เนี่ยอีกตอนเย็นก็อยากจะกินแกงส้มแล้วก็อยากกิน2อย่างคราวทีนี้พอกินด้วยกันดูเฮ้ยมันอร่อยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยเอามาลองทำให้ทางบ้านได้ ลองกันดูนะฮะวิธีทำง่ายมากแล้วก็ใช้ส่วนผสมไม่เยอะนะครับถ้าเกิดพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ แกงส้มมะละกอกับปลาหมึกยักษ์ครับ อันดับแรกก็จะเป็นปลาหมึกยักษ์นะครับหรือออคโตปัสนั่นเอง มะละกอดิบครับ เนื้อปลาบดครับแบบสุกแล้วนะครับ น้ำปลา น้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ แล้วก็พริกแกงส้มครับ เสร็จแล้วเราไปลงมือกันเลยครับ เอาละครับตอนนี้น้ำซุปนะฮะน้ำสต๊อกเราก็เดือดแล้วสำหรับทางบ้านที่ใช้น้ำเปล่าก็หยอดเกลือลงไปนิดนึงนะครับ ทีนี้เนี่ยไอ้พริกแกงส้มที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยเป็นแบบถ้าทางบ้านใช้แบบเป็นซองเนี่ยก็อาจจะละลายน้ำอุ่นนะฮะไว้สักหน่อยก็ได้เพื่อที่จะ ง่ายนะครับง่ายขึ้น ละลายง่ายๆเอาละครับ ถ้าชอบเข้มข้นก็ใส่เยอะๆได้นะครับ ถ้าชอบเผ็ดก็ตำพริกนะฮะใส่ลงไปเพิ่มได้ เป็นพริกแห้งก็ได้หรือถ้ามีพริกขี้หนูก็สามารถนะฮะไม่บังคับแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นพริกแห้งจะดีกว่า ตามไปด้วยเนื้อปลานะฮะ ต้มสุกแล้วก็บดนะสำหรับทางบ้านที่ตำพริกแกงไปแล้วเนี่ยเอาเนื้อปลาสุกเนี่ยตำไปกับพริกแกงได้เลยนะฮะแล้วก็ไม่ซีเรียสว่าจะต้องเป็นปลาต้มหรือปลานึ่งเท่านั้นอาจจะใช้เป็นพวกปลาย่าง หรือว่าพวกเนื้อปลาทอดนะฮะได้เหมือนกันไม่ซีเรียสนะครับ ในที่นี้เนี่ยเราก็จะใส่มะละกอลงไปเลยนะฮะแล้วก็รอเขาสุกสักประมาณ ไม่เกิน5นาทีนะครับอาจจะ3นาที โอเคแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันครับ เอาละครับตอนนี้มะละกอก็เริ่มสุกใสนะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้เติมไปด้วยน้ำปลาครับ ระวังเค็มด้วยนะครับเพราะว่าพริกแกงของแต่ละเจ้าแต่ละที่ก็จะมีความ เค็มไม่เท่ากันเพราะในพริกแกงนี่จะชอบมีเกลืออยู่แล้วนะครับ ตามไปด้วยน้ำมะขามเปียก แล้วก็น้ำตาลปี๊บครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับทางบ้านที่จะทำเป็นพวกเนื้อสัตว์อื่นๆนะก็สามารถใส่ลงไปตอนนี้ได้เลยโดยเฉพาะพวกกุ้งพวกปลาเนี่ยมันอาจจะสุกง่ายนะฮะแต่วันนี้เนี่ยออคโตพุสหรือว่าปลาหมึกยักษ์ของเราเนี่ย จะไปอยู่ในขั้นตอนไหนเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อไปครับแล้วเราไปใส่จานกันเลยครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แกงส้มนะครับน้ำก็จะต้องข้นนิดหนึ่งถึงจะอร่อยนะข้นทั้งจากพริกแกงแล้วก็เนื้อปลานะฮะ เป็นเนื้อพวกเนื้อปลา น้ำทะเลก็ได้ น้ำจืดก็ได้นะฮะ ตรงนี้ใส่มะละกอไปแล้วส่วนผักเนี่ยทางบ้านสามารถ ใส่ได้สารพัดเลยนะถ้าพูดถึงแกงส้มเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผักรวมต่างๆผักกรอบๆหรือถ้าเกิด แนวโบราณนิดนึงก็อาจจะเป็นพวกเนี่ยมะละกอหรืออาจจะเป็นพวก น้ำเต้าแตงโมอ่อนอะไรก็ว่าไปนะฮะดอกแคอะไรเงี้ยอร่อยเหมือนกัน คนละแบบนะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยเป็นปลาหมึกที่ สามารถกินดิบได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะไม่ได้เอาไปผ่านความร้อนอะไรเยอะครับทานอย่างนี้เลย นะผมก็แค่วางลงไป ชอบเยอะก็ใส่เยอะนะครับท่านผู้ชม บางอย่างที่มันดิบอีกเนี่ยอาจจะใส่ลงไปด้วยก็ได้อย่างพวกไข่ปลาแซลมอนอะไรเงี้ยเพราะสำหรับ ทางบ้านที่ชอบกินพวกไข่ปลาริวกิวเงี้ยอาจจะหาซื้อยากนิดนึงนะฮะ ทางที่ดีเนี่ย ตามพวกซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยจะหาไข่ปลาแซลมอนง่ายอยู่แล้วนะฮะ ได้อารมณ์คล้ายๆกัน เดี๋ยวค่อยจัดอีกทีแล้วกันเนาะผมใช้มือจับจะดูน่าเกลียดนะครับ เอาเป็นว่าก็เรียบร้อยแล้วทางบ้านลองทำดูนะอันนี้ก็เป็นความชอบส่วนตัวที่นะใครอยากเลียนแบบก็ได้นะฮะเราอาจจะชอบเหมือนผมก็ได้ เอาเป็นว่าสูตรแล้วก็วิธีทำนะยังเข้าไปดูได้เหมือนเดิมที่เว็บไซต์ของเราครับ foodtravel.tv สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ